คนเชื่อไหมหลายคนนี่เต้น
อันเดออันเนมังกันตนตนมนกันตาปิวันตาเรียงตอนตอนมันกัน
โหนกะเรียวจะมานำคลิปเรียวที่ทุกคนประสบความสำเร็จมาแชร์หรือว่ามาคุยกับคือการทำคลิปนะมีทำหนึ่งคนทำสองคนหรือทำเป็นกลุ่มนะทำคนเดียวจะเห็นทั่วๆไปอย่างเช่นว่าคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเต้นนะที่ AI กำลังดันอยู่ตอนนี้นะครับคลิปเต้นเห็นไหมครับแต่สำหรับผมเนี่ยทำคลิปเต้นเนี่ยมันไม่เกิดไง <laughs> มันไม่มีพรสวรรค์ <laughs> แต่ก็ถ้าเราทำสัก10 คลิปนะวันละ2คลิปสัก5วันลองดูว่า AI จะดันไหม นะฮะคือทำด้วยกันไหมฮะเรามาลองทำคลิปเต้นกันแล้วมันมีเพลงหลายเพลงที่คลิปเต้นหรือเพลงเดียวก็ได้ทำเพลงเดียวเนี่ยแต่เต้นหลายๆท่าผมเห็นให้หลายๆคนนะครับทำคลิปเต้นมาแล้วก็โอ้ประสบความสำเร็จนะครับคนชอบนะเป็นอะไรที่สั้นๆแต่คนชอบแค่5วิ10วินะครับก็เราลองมาทำคลิปนั่งเต้นดูนะลองดูกันลองดูด้วยกัน
อันเดออันเนมังกันตนตนมนกันตาปิวันตาเรียงตอนตอนมันกัน
ทุกคนเชื่อไหมหลายคนนี่เต้นเงี้ยนะเพลงเนี้ยมาเต้นแบบท่าเดิมๆเงี้ยเปลี่ยน location บ้างเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้าง กลับกลายเป็นว่า AI ชอบผมจะทำคลิปโหนกะเรียว ทุกวันนะครับมาเจอกัน